ใกล้ไป
สวัสดีครับวันนี้ตู้ MH ห้า นะครับ ก็อยู่ที่ตลาดชะอำนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักหกโมงครึ่งจะเจ็ดโมงได้ ผมก็พาคุณพ่อคุณแม่มาซื้อของที่ตลาดนะครับ ก็มาดูกันว่าตลาดมีอะไรบ้าง นะ ทักทายหน่อยเดี๋ยวพ่อ นะครับ มาดู มี ซีฟู้ดสดๆนะครับปลาหมึก ปลา กุ้งตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวดู กุ้งนี่มันจะเล็กๆครับเทียบกับมือผมเนี่ยนี่ ฟ้าบนี่ตัวขนาดนี้เลยตัวใหญ่มาก มีแมงดา อ่ะ อ่ะแม่ทักทายหน่อย <laughs> อ่ะ
สามร้อยแปดสิบแถบบัวใหญ่อะ
แค่บัวใหญ่อ๋อ
ตัวใหญ่
ไม่ใช่กุ้งเสือนะแค่บัวใหญ่
ตัวใหญ่ไปลองดูก่อนก็ได้เดินดูก่อนไป
สามร้อยแปด
ขอนแก่นเลย นี่เนี่ยลายเสือ เนี่ยลายเสือใหญ่กว่าใหญ่กว่าแชบ๊วย
นี่โลเท่าไหร่คะ สี่ร้อยแปดสิบ
โลสี่ร้อยแปดสิบ
เสียดายนะต้องแบบ
นี่ดูขนาด
อยู่
ปั๊บนี่ตัวขนาดนี้เลย
อ่า อืมตัวเบ้อเริ่มเลย
เทียบกับมือลายเสือ ใหญ่มาก ใหญ่ดี ปลากระพง กระพงขาว ปลาเก๋า นี่ปลาเก๋าฮะ ปลาเก๋ายักษ์
ซื้อไปให้อาม่าใช่ไหมซื้อให้ยายของกรุงเทพ
ปูม้า
ใส่ไปในกล่อง นะ แต่ว่าซื้อไปก็ไม่ทำ
อ่ะตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกัน มาชมโอเคพ่อแม่สวัสดีนะ อ่าสวัสดีครับ